ปิ้งปลาทูกินกับตำบักถั่วทุกคนอ่ะหมกปลาแดก หมกปลาแดกใส่ตำบักถั่วนางสิเอาตอนมาใส่ตำบักถั่ว ตำใส่มะขามมันจั่งแซ่บ สบายดีซุผู้ซุคนทุกหม้องทุกบ่อนพี่น้อง วันนี้สิพามาตำบักถั่วอันอากาศก็หนาวหนาวลมพัดโอยโวยอยู่ ผิงไฟไปนำปิ้งปลาไปนำ เป็นตาแซ่บอยู่บ่ สิตำบักถั่วกินกับปิ้งปลาน่ะแห้งเด้ กระเทียมสองงีม เราบ่เผ็ดปานใดดอกพี่น้อง บักพริกอันนี้น้อยเนี่ยเผ็ดเผ็ดบักพริกอันนี้นะ สามหน่วยก็พอน้อยมันเผ็ดแรง เอาสี่หน่วยซะอะเผื่อว่าหูผาบหูผาบนำเนาะจั่งจั่งแซ่บ คันบ่อันนั้นก็บ่แซ่บ บักถั่วใส่นำจักหน่อย มะขามใส่เลย มะขามครึ่งหนึ่ง ตำใส่มะขามมันจั่งแซ่บ มะถั่วก็ยังบ่ได้หักไว้ซ้ำบ่ได้อันนั้นซ้ำ ป๊าดโถ ม่วงไปอุยหุยอยู่ มะถั่วในสวนเรา ถั่วยายแต๋ว โอ้บ่ได้มีฝุ่นบ่ได้มี บ่ได้ใช้ฝุ่นนะอยู่ในอยู่ในห้วยนะในคลองนะ ปลูกเน็บไปในกล้วยขี้กระเดือนแล้วก็ใหญ่ใหญ่ บ่ได้มีสารพิษหั้นนะเว้าซั้นซะ อยู่ผู้เดียวก็กินผู้เดียวคือเก่าเนาะ ซุผู้ซุคนก็บ่ว่ากัน นางน่ะกินผู้เดียวมาแต่เกิด <laughs> ศิลปินเดี่ยว เมียนำก็มีบ่ว่ากัน มาพื้นผู้บ่าวผู้แพ้วก็ คือสิแม่นเลิกกันแล้วล่ะ <laughs> เขาย้านเราพี่น้องเขาเลิกแล้วล่ะ แต่แต่กี้แต่ก่อนก็ฮักกันมาหลายฟ้าหลายปีแล้วเนาะสิบปีสิบกว่าปีนี่แหละสิบกว่าปีแล้วถ้าเปิดแต่เปิดร้านคาเฟ ตั้งแต่เปิดร้านกาแฟใหม่ ติดกันไปติดกันมาติดกันไปติดกันมา มาลักมาลายจืดจางไปเลย เขาก็สิมีผู้ใหม่นั่นแหละ พอ เราเว้าหยังเขาก็บ่สนใจหั้นนะ เราก็สิมีผู้ใหม่คือกันนะบัดนี้นะ เว้าไปตามภาษากะเทยพี่น้องเอ้ยอันใดมันก็บ่จริงบ่จริงบ่จริงบ่บ่จริงบ่จังดอกกะเทยพี่น้องไผบ่สิมามักไผบ่สิมาเกณฑ์ เว้าไปซั้นแหล้วพอได้ม่วนพอได้หัว คนที่มักคนที่เกณฑ์เขาก็เขาเฮ็ดบุญเขาเฮ็ดศีลหลายเขาทำบุญทำกุศลหลายเขาจั่งได้อยู่นำกันเนาะว่าซั้นซะ บุญนี่นางเชื่ออีหลีบุญนี่เขาทำบุญทำทานนำชาติแต่กี้แต่ก่อนก็เลยได้อยู่นำกัน กะเทยนี่บาปที่สุดเลยพี่น้องบาปเป็นคนบาป ทำไปไว้ หิวข้าวแล้ว ได้ปลาโอ้ โอ้โอ้ได้ปลาแดกตอนหมกใส่นั่นนี่แหละ หมกใส่ ตำบักถั่ว หอมกุ้มๆ ตำขี้คายตำขี้ก้าง <laughs> ของแซ่บของนัวก็คือเก่า สวดจนพูนอยู่ กินแล้วก็อยากกินน้ำพี่น้องเอ้ยดึกดื่นแต่คืนก็สิ ขึ้นอันลุกมากินน้ำ น้ำตาลคือเก่ามักถั่วบ่มักหวานบ่ต้องใส่หลายใส่ส่ำนี้ก็พอ น้ำปลา น้ำปลาอันนี้แซ่บแซ่บได้ อันนาตาลีอยากกินน้ำปลาที่ว่าน้ำปลาอิหยังเนาะเพิ่นเว้าในอันเขาเจ้าอั่นไปสัมภาษณ์เลา เลาเอาปลาสดเฮ็ดคือสิแซ่บ อ้าหัวปลาแดกพี่น้อง ข้าวปีกมันมีแต่ก้างแม่นดีแล้วมันออก อากาศดีนะ มันเอาก้างออกให้เราเลย อ่ะปรุงไว้นี่แหละ จักสิเค็มจักสินัวเดี๋ยวรอลุ้นนำกัน ปลาเราก็สุกแล้วล่ะ หากส่วนหลายอยากเค็ม เครื่องตำมันก็ครบแน่บ่ครบแน่พี่น้องตำแบบลาวๆแบบบ้านนอกเรา อื้อฮือจะปะแซ่บแท้นะ บ่ต้องห่วง ชิมโลดแซ่บโลด ขออนุญาตนางปรุงไว้นี่เด้อนางสิมาล้างอยู่ ตามประสาของเราพี่น้อง ตามประสา ก็แม่นตามประสาดอกถ้าว่ามีคนมาอยู่นะเราก็ปรับปรุงอีกเนาะปรับปรุงให้มันสะอาดขึ้นกว่าเก่า เทลงนี่ได้ ที่จริงนะเป็นคนมักสะอาดนะพี่น้องนาตาลีนะ เพราะเขาเคยอยู่อัน เขาเคยทำงานในโรงแรมเลยเคยทำงานโรงแรมสะอาดมากเลย สุกแล้วปลาทู เอ้าหัวขาดแล้วบ่เฮ้ย ไปรับประทานกันเลย แล้วเลยทุกคน ปิ้งปลาทูค่ะ ว่าแต่ว่าออกมาแต่ว่า ไหม้ไปจักหน่อย กับบ่ไหม้มันดำมันแหมจักหน่อยพี่น้องแซ่บอยู่ ตำบักถั่วก็เออ แซ่บด้วยว่าขาวอุกลวกนี่ก็แซ่บไหม เป็นเสือ เอื้อมน้ำ ปลาทูเขาก็ไปแช่น้ำเกลือเลยพี่น้องจะมาปิ้ง แช่น้ำเกลือแล้วก็ขุ่นเอเล่อยู่ได้มันออกมานะ น้ำขุ่นๆ แซ่บ ตำใส่มะขามน้อย เสือดำหมอ ตะกี้สีงามๆมันตกสีละ อืม แซ่บเด้อแซ่บเด้อ อืม ฮ้อน จะไปป้าก่อนเด้อ พาเอาแล้วมันเลย ผัก อื้อหือ ผักก็ลืมเก็บ ผักกระถิน โอ้โห ไปแล้ว พ้อกันใหม่ สุขุสุคน